ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ทิวริสนะครับเทคนิคจากบริษัทแม่นะครับของ HB Body มาสาธิตการพ่นพื้นสเปรย์ครับ ครับชิ้นงานแรกก็จะเป็นการพ่นพื้นสเปรย์เก้าแปดหนึ่งนะครับเป็นพื้น วัน เค นะครับส่วนชิ้นงานอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพ่นพื้นสเปรย์ ทู เค นะครับรหัส พี สามหกศูนย์ นะครับการพ่นก็จะพ่นโรยไปเรื่อยๆนะครับไม่เน้นการกบตัวนะครับทางฝั่งซ้ายมือนะครับการพ่นนะครับ ให้ ทางลูกค้านะครับเวลาพ่นจะไม่จี้เข้าไปนะครับพ่นโปรยนะครับทิ้งเที่ยวระหว่างเที่ยวก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับอันนี้เป็นพื้นที่พ่นเสร็จแล้วก็จะมีฟิล์มความหนาระดับหนึ่งนะครับ ก็รอประมาณ สิบห้า นาที นะครับอันนี้พ่นเที่ยวสองนะครับของพื้นสเปรย์สามหกศูนย์ซึ่งจะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีเทา เนื้อสีพื้นสเปรย์สามหกศูนย์ก็จะมีความหนากว่าสเปรย์เก้าแปดหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับงานซ่อมนะครับ อันนี้เราก็พ่นพื้นสเปรย์ทั้งสองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ รอประมาณ สิบห้า นาทีครับก็จะเริ่มในขั้นตอนการขัด เราก็จะขัดนะครับด้วยเบอร์แปดร้อยนะครับตีนสีพื้นโดยขัดวงกลมๆให้เหมือนเครื่องขัดนะครับ ขัดไปที่ชิ้นงานเราใช้กระดาษทรายเบอร์เดียวนะครับคือเบอร์แปดร้อยขัดแล้วจบในขั้นตอนเดียวเลยครับเพื่อการประหยัดเวลา นะครับฝั่งของสเปรย์สามหกศูนย์นะครับก็ขัดเป็นวงตรงตีนสีพื้นก่อนนะครับ แล้วก็ขัดไปที่ชิ้นงาน ก็ นะครับใช้กระดาษทรายเบอร์ พี แปดร้อยนะครับขัดแห้งได้ขัดน้ำได้นะครับภายใน สิบห้า นาที ขัดเสร็จแล้วเราก็เช็คความเรียบร้อยทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ สีพื้นสเปรย์ก็จะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็ใช้น้ำยาเช็ดคราบเช็ดไปที่ชิ้นงานนะครับ ก็คิดว่าใช้เวลาจากเริ่มจนจบของสีพื้นเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะครับก็พร้อมที่จะพ่นสี ในขั้นตอนต่อไปนะครับการพ่นสีนะครับให้เราเน้นไปที่พ่นสีที่สีพื้นก่อนนะครับให้มีการกบตัวที่ดีก่อนแล้วค่อยพ่นไปที่ชิ้นงานครับ สีตัวนี้เราก็ใช้สีของ HB Body นะครับ แรงดันลมสองบาร์พ่นสองเที่ยวครึ่งเป็นสีบอลนะครับพ่นไปที่ชิ้นงาน ครับพ่นสองเที่ยวครึ่งแล้วก็พ่นเคลียร์ก็เป็นอันเสร็จ ชิ้นงานนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจหรือต้องการรายละเอียดการใช้งานของสีสเปรย์นะครับสอบถามได้ที่บริษัท LK Auto นะครับ ครับผม